ปิดตำนาน สมพงษ์เลือดทหาร เสียชีวิตลงอย่างสงบ อดีตคนขับแท็กซี่ที่เคยเป็นข่าวโด่งดังเมื่อ ยี่สิบแปด ปีที่แล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Khaosod wrapup จะเล่าให้ฟังครับ เพจบิ๊กเกรียนได้เผยเรื่องราวที่เคยเป็นข่าวใหญ่ในอดีต โดยย้อนไปเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้มีผู้ที่อ้างว่าเป็นรปภ.ของสนามบินดอนเมืองชื่อวิโรจน์ เขาได้โทรศัพท์เข้าไปแจ้งกับสถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกันว่า ได้เห็นเหตุการณ์คนขับแท็กซี่เก็บกระเป๋าที่ลืมไว้บนรถ ส่งคืนผู้โดยสารต่างชาติที่สนามบินดอนเมือง หลังจากทราบเรื่องสถานีวิทยุแห่งนั้นก็ประกาศตามหาตัวแท็กซี่คนนี้ทันที ก่อนที่ไม่นานนายสมพงษ์เลือดทหารจะโทรมาแสดงตัวและเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยเขาเล่าเหตุการณ์ว่าเขาได้รับผู้โดยสารคนหนึ่งเป็นชาวฝรั่งเศสชื่อมิสเตอร์จอห์นพร้อมกระเป๋าเดินทางสองใบและกระเป๋าถืออีกสองใบจากโรงแรมแอมบาสเดอร์สุขุมวิทไปส่งสนามบินดอนเมืองและรับผู้โดยสารรายใหม่จากสนามบินดอนเมืองไปส่งที่ราชเทวีซึ่งผู้โดยสารรายใหม่พบมีกระเป๋าถือตกอยู่ใต้เบาะเขาก็เดาได้ทันทีว่าต้องเป็นกระเป๋าของมิสเตอร์จอห์นที่ลืมไว้และเมื่อเปิดออกดูก็แทบช็อกเพราะมีธนบัตรอัดแน่นอยู่ในนั้นจึงรีบกลับไปที่สนามบินดอนเมืองและพบว่ามิสเตอร์จอห์นกำลังนั่งซึมอยู่ที่อาคารสนามบินเขาจึงส่งกระเป๋าคืนให้ทางมิสเตอร์จอห์นก็ดีใจสุดขีดโผเข้ากอดจากนั้นชื่อของสมพงษ์แท็กซี่คนดีก็โด่งดังเป็นพลุแตกหนังสือพิมพ์ทุกฉบับพร้อมใจกันรายงานข่าวยกย่องการกระทำครั้งนี้หน่วยงานต่างมอบรางวัลตอบแทนความดีของเขาทีวีแย่งตัวกันไปออกอากาศแต่ก็มีผู้ตั้งข้อสงสัยว่าหลักฐานที่สมพงษ์อ้างนั้นอยู่ที่ไหนเพราะไม่มีอะไรยืนยันถึงการกระทำนี้ได้เลยนั่นทำให้พลตำรวจตรีกว้างชาญศิลป์ได้เปิดเทปบันทึกดูบริเวณอาคารผู้โดยสารขาออกต่างประเทศในวันและเวลาตามที่นายสมพงษ์กล่าวอ้างผลปรากฏว่าไม่พบรถแท็กซี่ของสมพงษ์และเหตุการณ์ที่สมพงษ์กล่าวอ้างอีกทั้งรปภ.ที่สนามบินก็ไม่มีชื่อวิโรจน์ที่สำคัญเมื่อนำเทปเสียงของรปภ.ที่โทรศัพท์ไปแจ้งรายการร่วมด้วยช่วยกันมาเปิดฟังกลับเป็นเสียงของนายสมพงษ์เองจากการสอบสวนสมพงษ์ยอมรับว่าได้กุข่าวนี้ขึ้นมาทั้งหมดที่ทำไปก็เพื่อความสนุกส่วนตัวไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตและเสียงของรปภ.ที่อ้างว่าชื่อวิโรจน์แท้จริงแล้วก็คือเสียงของตนเองโดยใช้มือข้างหนึ่งอุดจมูกไว้ด้วยเหตุนี้สมพงษ์จึงตกเป็นผู้ต้องหาหลอกลวงประชาชนและฉ้อโกงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ สมพงษ์ถูกศาลอาญาพิพากษาจำคุกเป็นเวลา สาม ปี แต่จำเลยให้การรับสารภาพจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือ หนึ่ง ปี หก เดือน แต่ด้วยความประพฤติที่เรียบร้อยเป็นนักโทษชั้นดีทำให้สมพงษ์ติดคุกเพียง หนึ่ง ปี สอง เดือน และศาลยังพิพากษาให้คืนเงินรางวัลที่ได้รับมาจำนวนเงินประมาณ สองแสนห้าร้อย บาท ในช่วงหนึ่งที่มีข่าวพีทพ่อค้าหวย เก้าสิบ ล้านลวงโลก สมพงษ์เลือดทหารเคยเปิดใจว่าตอนที่ได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำได้ฝึกและได้คิดทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจึงไม่อยากให้ใครที่ต้องการโด่งดังสร้างเรื่องในทางที่ผิดเพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครสามารถโกหกความจริงได้จึงอยากฝากเรื่องนี้ไว้ให้กับผู้ที่กระทำผิดและกำลังหลงผิดให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องจะดีกว่าล่าสุดสมพงษ์เลือดทหารได้เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อช่วงค่ำวันที่ เจ็ด ธันวาคมข่าวสดขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับข่าวสดรับวันนี้สวัสดีครับ